อาตมาพระราชธรรมเจติยาจารย์เจ้าวาดวัดธรรมมงคลหรือเรียกชื่อง่ายๆว่าหลวงพ่อวิริยังเป็นชื่อเดิม การที่ อาตมาเนี่ยไปอยู่กับหลวงปู่มั่นในระยะเวลา สี่ปีซึ่งเป็นระยะเวลาที่ได้ฝึกทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าในสมัยนั้นก็เป็นเวลาที่อายุยังหนุ่มคืออายุยี่สิบสองคราวนั้นหลังจากที่ไปจำพรรษาที่บ้านนามนคือจากตองโขบแล้วก็ไปบ้านนามนนามนนั้นก็ออกจากตองโขบไปบ้านนามนก็จะสักสองสามกิโลได้ก็พอดีมีงานใหญ่ซึ่งเป็นงานที่หลวงปู่มั่นท่านก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นั่นคืองานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เสาที่จังหวัดอุบลเมื่อมีงานขึ้นอย่างนี้บรรดาพระอาจารย์ต่างๆก็ได้มารวมประชุมกันที่ บ้านนามนจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบแต่ว่าเยอะหลวงปู่สิงห์หลวงปู่ เทศหลวงปู่สารหลวงปู่ขาวหลวงปู่กงมาหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อ่อนก็นับไปที่เท่าที่จำได้หลวงปู่หลุย อย่างนี้เป็นต้นก็รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบองค์บรรดาพระอาจารย์ผู้ใหญ่เป็นผู้น้อยหรือเรียกว่ารุ่นล่าสุดก็คือหลวงพ่อนี่เองเรียกว่านั่งอยู่ปลายแถวแล้วก็นัดวันเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินออกเดินจากจังหวัดออกเดินจากบ้านนำมนเนี่ยต้องการที่จะไป จังหวัดอุบลราชธานี ทางมีหลายคนที่เขาออกค่าเครื่องบินออกค่าอะไรให้ว่าหลวงปู่ไม่ต้องเดิน ท่านก็ไม่เอาท่านจะให้ท่านจะเดินเอา ในที่สุดทุกองค์ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นเครื่องบินไม่มีใครกล้าขึ้นรถยนต์แล้วก็ต่างคนก็ต้องต่างเดินแต่ว่าท่านแบ่งออกเป็นสองคณะคณะแรก ให้หลวงปู่สิงห์เป็นหัวหน้าเดินไปก่อนยี่สิบองค์คณะที่สองตามท่านไปอีกสามสิบองค์คณะที่สองนี่ก็คือหลวงพ่ออยู่ในคณะที่สองเดินจาก บ้านนามนเนี่ยไปที่อำเภอนาแกจะต้องไปพักที่นั่นไปพักที่วัดอาจารย์สน ท่านอาจารย์องค์นั้นที่ท่านไปสร้างวัดท่านชื่อว่าสนว่าอาจารย์สนไปพักที่นั่นแล้วในที่สุดทั้งห้าสิบองค์ก็ได้ไปพักที่วัดอาจารย์สนคือที่นาแกกันเมื่อไปพักที่นั่นแล้วท่านก็มีคำสั่งเป็นครั้งที่สองบอกว่าทุกคนจุดหมายปลายทางจังหวัดอุบลใครจะไปยังไงได้ไปเลยแต่ห้ามไปกับเราท่านว่าอย่างนั้นแล้วก็ทุกคนก็นิ่งเงียบในที่สุดท่านก็บอกว่ามีคนที่ติดตามเราได้เพียงองค์เดียวคือวิริยังทุกคนต่างก็เงียบทุกองค์ทุกองค์ก็บอกว่าผมก็จะไปกับหลวงปู่คนนี้ก็จะไปบอกว่านี่คือคำสั่งใครจะไปไม่ได้นอกจากวิริยังเพียงองค์เดียวไปกับเรานอกนั้นให้จุดหมายปลายทางคือจังหวัดอุบลนั่นเองที่เป็น ปฐมต้นเหตุของการเดินธุดงค์ สองต่อสองกับหลวงปู่มั่นสำหรับหลวงพ่อเนี่ยเพราะอะไรถึงได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าหลวงพ่อเป็นผู้อุปถากมาตั้งแต่ต้นเมื่อเข้าไปอยู่กับท่านคิดว่า ครั้งแรกเนี่ย หลวงพ่อเคยเล่าไว้ในที่นี้แล้วก็คงจะต้องไม่ซ้ำอีก ในเมื่อได้เป็นอุปถากสมัยนี้ก็เรียกว่าทศเพราะฉะนั้นมีอะไรตื้นลึกหนาบางไม่ว่าจะเป็นธรรมะที่เรียกว่ามุตโตไทยหรือประวัติหลวงปู่มั่นก็ต้องเกิดจากอาตมาทั้งนั้นเป็นผู้ที่ไต่ถามข้อความต่างๆเท่าที่ประวัติที่เขียนเอาไว้นอกจากเขียนประวัติแล้วที่เขียนธรรมเทศนานั้นมุตโตไทยถือว่าเป็นหลักเรียกว่าเป็นแก่นถ้าเรา พิจารณาดูให้ดีถ้าใครได้อ่านหนังสือมุตโตไทยแล้วอย่าอ่านไปเลยอ่านแล้วให้ทบทวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งและทบทวนมาอีกครั้งหนึ่งจะรู้ว่าการปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดคือเรานั่งสมาธิกันอยู่ทุกวันเนี่ยเราต้องการผลที่ออกมาให้ดีที่สุดนั่นก็คืออยู่ที่หนังสือมุตโตไทยเมื่อ หลวงพ่อได้รับสิทธิที่จะไปกับท่านสองต่อสองก็เดินตั้งแต่นาแกแล้วก็มีโยมคนหนึ่งสติบ้องบ้อง เป็นคนหาบบริขารหาบบาตรไปเดินไปวันแรกก็ผ่านเขาเรียกว่า ทุ่งใหญ่ทุ่งอะไรก็ไม่รู้แต่ทุ่งนาทุ่งจำปานาแกเขาเรียกว่าทุ่งจำปานาแกต้องเดินกันทั้งวันกว่าจะพ้นทุ่งนั้นได้เรียกว่าตากแดดพอตากแดดร้อนเข้าท่านก็หันมาถาม หลวงพ่อว่าวิริยังว่าไงเหนื่อยยังบอกไม่เหนื่อยเดินเท่าไหร่ก็เอาได้นี่หมายถึงว่า ท่านทดสอบว่าไอ้การเดินหรือว่าการทำอะไรเนี่ยจะมีจิตใจวอกแวกหรือเปล่าเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งดีใจท่านพาก็ไปแวะ แล้วก็แวะพักที่ต้นไม้นั้นเมื่อแวะพักที่ต้นไม้ อาตมาก็ต้องเข้าไปบอกว่าต้องไปถ่ายทุกข์แล้วนะคือต้องไปถ่ายทุกข์ขอโอกาสท่านเดินเข้าไปถ่ายทุกข์เสร็จพอถ่ายกลับคืนมาท่านก็รู้เลยว่าเราเนี่ยไป ถ่ายแล้วไม่ถูกต้องตามวินัยผิดวินัยข้อไหนท่านบอกว่านี่เวลา ถ่ายแล้วมันต้องล้างต้องมีน้ำล้างถ้าไม่มีน้ำล้างผิดวินัยเราก็นึกว่าเดินเราตะพายน้ำเฉพาะรับประทานเฉพาะฉันก็แย่แล้วยังจะเอามาชำระอีกมันก็ชักจะมากไปก็เลยไม่เอาน้ำไม่ได้ล้างท่านก็มาดุเอาแล้วในที่สุดนั่งอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ท่านก็นั่งอบรมว่าการที่เราจะทำเพื่อ ความเจริญของพุทธศาสนาเราต้องทำตัวของเราให้เจริญก่อนหมายถึงว่าเราจะต้อง ดูว่าตัวของเราเนี่ยมันบกพร่องตรงไหนปฏิบัติบกพร่องเรียนบกพร่องความคิดบกพร่องหรือว่าการติดต่อเชื่อมโยงต่างๆบกพร่องท่านก็อธิบายในที่สุดท่านก็ย้ำลงไปบอกว่าเธอต้องการอยากจะเผยแพร่พุทธศาสนาเธอต้องเอาเศรษฐกิจนำหน้าท่านก็ว่าอย่างนั้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันคืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วลุกจากที่นั่นไปเดินอีก สี่ชั่วโมง เดินสี่ชั่วโมงนี่ไปถึงบ้านต้องเราก็ไปพักไปพักที่บ้านต้องพอพักบ้านต้องเสร็จแล้ว ท่านก็ให้อาตมาเนี่ยจัดเราก็จัดที่ให้ท่านพักแล้วเราก็มาจัดเองเมื่อมาจัดเองเอ่อเราก็นึกว่าถึงยังไงเดินมาตั้งสี่ชั่วโมงแล้วท่านคงไม่เดินจงกรม ท่านคงให้เราพักเตรียมพักเต็มที่พอจัดที่เสร็จแล้วที่ไหนได้ท่านออกเดินจงกรมทั้งๆ ทที่เดินมาสี่ชั่วโมงแล้วเราก็ต้องเดินจงกรมด้วยก็นึกว่าท่านจะเดินสักกระเดี๋ยวเดียวสักสี่ห้านาทีก็หยุดเดินอีกเกือบชั่วโมงหนึ่งถึงได้พัก พอพักเสร็จแล้ว หลวงพ่อก็ต้องไปบีบนวดตามปกติถึงจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องบีบนวดในขณะนั้นท่านก็บอกว่าเหตุผลอะไรที่เราต้องให้เธอมากับเราองค์เดียวเนี่ยเหตุผลอะไรเหตุผลก็คือเราจะบอกให้ว่างานที่จะต้องทำในอนาคตอันดับแรกคือการเข้ามาอยู่กรุงเทพอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีงานที่จะต้องไปทำงานต่างประเทศและจะต้องมีงานต่างๆที่จะต้องแนะนำแล้วก็วางหลักการให้คนทั้งหลายเนี่ยเข้าใจว่าธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความดีอย่างไรท่านก็อธิบายให้ฟังว่าเช่นอย่างว่าเมื่อหลวงพ่อมาอยู่ที่กรุงเทพครั้งแรกคนในกรุงเทพนี้เขาจะไม่รู้จักว่าหลวงปู่ฟั่นคือใครหลวงปู่อ่อนคือใครหลวงปู่แหวนคือใครหลวงปู่เทศคือใครไม่มีใครรู้จักพระทั้งหลายทั้งปวงทุกองค์เหล่านั้นได้มาที่วัดธรรมมงคลในสมัยที่วัดธรรมมงคลสร้างครั้งแรกไม่มีใครรู้จักสักเดินออกไปบิณฑบาตก็เหมือนพระปกติเวลากลับคืนไปฉันก็ปกติเวลาท่านมาพักอยู่ห้าวันสิบห้าวันก็ปกติไม่มีใครไปหรือไม่มีใครกระตือรือร้นเพราะเขาไม่รู้ว่าพระท่านเหล่านี้ ได้ทรงคุณวุฒิอย่างไรบ้างจวบจนกระทั่ง อาตมานั้นมาอยู่ที่ วัดธรรมมงคลปีที่หนึ่งที่สองและที่สามปรากฏว่ามีคนมาไต่ถามว่าเอ๊ะทำไมท่านจึงมาอยู่และท่านได้เป็นลูกศิษย์ใครและท่านทำไมปฏิบัติไม่เหมือนกับคนอื่นในที่สุดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็นำเอาไปลงอาตมาก็ ให้ข้อเขียนบอกว่าการปฏิบัติเหล่านี้นั่นอาตมานี้เป็นผู้น้อยด้วยซ้ำไปอาจารย์ผู้ใหญ่ยังมีอีกเยอะต่อจากนั้นมาผู้คนจึงได้รู้จักพระอาจารย์เหล่านี้ขึ้นหลวงพ่อคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ท่านบอกว่าวิริยังเธอจงไปอยู่กรุงเทพแต่มิฉะนั้นแล้วลูกศิษย์หลวงปู่มั่นจำนวนมากที่ทรงคุณวุฒิคนก็จะไม่รู้จักจากนั้นมานี่ไม่ต้องห่วงพอท่านเข้ามากรุงเทพเนี่ยควรจะแห่เข้าไปเต็มเลยก็เพราะว่าทุกคนได้รู้แล้วว่าท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากนั้นก็เดินไปที่พระธาตุพนมไปถึงพระธาตุพนม ไปพักอยู่ที่วัดอ้อมแก้วแล้วก็ไปไหว้พระธาตุพนมในที่สุดท่าน หลวงปู่ท่านก็คิดว่าเวลานี้ใกล้เวลาที่จะถึงงานศพแล้วเราจะต้องไปโดยรถยนต์ซะแล้วเดินไม่ทัน สมัยนั้นก็มีรถยนต์ ที่ใส่ อะไรก็ไม่รู้วิ่งไปด้วยถ่านวิ่งตั้งแต่นครพนมไปถึงจังหวัดอุบลเนี่ยใช้เวลาตั้งเกือบสองวันต้องค้างกลางทาง รถยนต์วิ่งวันเดียวไม่ถึงเขาเรียกรถใช้ถ่านรถยนต์แต่ใช้ถ่านเป็นสมัยสงครามเมื่อไปถึงที่นั่นก็ปรากฏว่ามีพระอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนี่ทั้งหมดเท่าที่ได้สำรวจดูแล้ว มีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย องค์อาตมาเองเป็นผู้ที่เป็นเจ้าบัญชีที่เขียนลงไปว่านี่คือลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนี่คือลูกศิษย์หลวงปู่เสาอะไรอย่างนี้ก็ รวมกันทั้งหมดได้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าองค์ในขณะที่อยู่ที่นั่นท่านก็ เทศเรียกว่าเทศเต็มที่กลับมาจาก ที่ทำงานศพแล้วครั้งนั้นคิดว่าในเรื่องของงานศพนี้ก็เคยได้พูดและเคยได้พูดเอาไว้แล้วก็คงจะไม่พูดอะไรมากจากนั้นก็กลับมาก็คือกลับมาที่บ้านนามนอีกตามเดิมคือกลับมาที่เก่าเมื่อกลับมาบ้านนามนจำพรรษาในพรรษานั้นเองที่กลับจาก หลวงปู่เสาที่ทำ พระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เสากลับมาในปีนั้นแหละเป็นปีที่หลวงพ่อได้เขียนมุตโตไทยคือปีที่มาจำพรรษาอยู่บ้านนามนพอได้ในพรรษานั้นทาง บ้านหนองผือนาในเนี่ยก็ได้มา อาราธนา ให้หลวงปู่เนี่ยไปจำพรรษาที่บ้านหนองผือนาใน ในขณะนั้นก็ หลวงปู่ก็อาตมาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่บ้านห้วยแคนก็จะมีพระอีกสักองค์สององค์เช่นอาจารย์มหาบัวบ้างพระอาจารย์กงมาบ้างใครสองสามองค์ก็ไปอยู่พักกันที่บ้านห้วยแคน ในระยะนั้นทีนี้ท่านก็มาพิจารณาว่าจะทำอย่างไรในเมื่อเขามานิมนต์อย่างนี้แล้วทุกคนก็บอกว่าสุดแล้วแต่หลวงปู่จะเอายังไงก็แล้วกันท่านก็พิจารณาตื่นเช้ามาท่านก็เรียกประชุมบอกว่าเรารู้แล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปที่บ้านหนองผือเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราจะต้องอยู่ในวาระสุดท้ายเราจะต้องไปรวมคนหมายความว่าผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ต่างๆเหนือใต้อยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะต้องได้ มารวมกันอยู่ในสถานที่นี้เพื่อที่จะได้มาปรับปรุงหรือฟังข้อนโยบายอะไรต่างๆที่จะทำให้คณะปฏิบัตินี้ให้มันมีความยืดยาวหรือยืนยงต่อไปท่านว่าอย่างนั้นเพราะว่าเสร็จก็บอกว่าอาทิตย์หน้าเราจะเดินทางออกจากนี่ใครจะเอารถมาใครจะมาหามใครจะมาทำอะไรท่านก็ไม่ให้ทำทั้งนั้นบอกเดินเลยเดินตั้งแต่บ้านห้วยแคนไปถึง บ้านผือ อำเภอผือไม่ใช่อำเภอผือ บ้านบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพันรนานิคมการเดินในสมัยนั้นตั้งแต่บ้านห้วยแคนไปถึงบ้านหนองผือใช้เวลาสองคืนคืนแรกเราได้ไปพักที่บ้านร้างแห่งหนึ่งในขณะที่ไปนั้นก็มีหลวงพ่อเป็นผู้ติดตามแต่ผู้เดียวก็เดินไปพักแล้วก็มีเณรอยู่องค์หนึ่งไปด้วยไปพักอยู่ที่บ้านร้างมีบ้านร้างแห่งหนึ่งในค่ำคืนวันนั้นปรากฏว่าท่านบอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรนะที่บ้านร้างอันนี้ในที่สุดทุกคนก็ตกตะลึงว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้บอกว่ามันต้องมีสิมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะพอรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยมีโยม ที่อยู่รอบๆห้าคน มาถวายอาหารและท่านก็ โยมทั้งห้าคนเขาก็บอกว่าบ้านหลังนี้มี มีคนผูกคอตายคือหมายความว่าผูกคอตายอยู่ที่นั่นท่านก็บอกท่านถึงได้บอกว่าให้พวกเราเนี่ยแผ่ส่วนกุศลให้แล้วจากนั้นเราเดินไปอีกที่หนึ่งก็คือไปที่บ้านผักอีเลิศบ้านเขาเรียกว่าหนองอีเลิศหรือหนองผักอีเลิศอะไรนี่ไปอีกครั้งเสร็จแล้วจึงได้เข้าหนองผือเพราะฉะนั้นเดินทางตั้งแต่บ้านโคกมานามนนามนไปนาแก ออกจากนาแกเดินไปพระธาตุพนมออกจากพระธาตุพนมไปจังหวัดอุบลกลับจากจังหวัดอุบลมาที่อำเภอนาแกกลับจากอำเภอนาแกก็มาที่บ้านนามนออกจากบ้านนามนก็ไป บ้านนาสีนวลออกจากนาสีนวลก็ไปบ้านห้วยแคนออกจากบ้านห้วยแคนทีนี้ก็ขึ้นไปหนองผืออันนี้อันนี้ก็คงจะมีสิ่งต่างๆที่จะพูดอีกเยอะแยะแต่คิดว่าคงจะยังไม่พูดอยากจะพูดตอนที่ไปอยู่ที่อำเภออยู่ที่บ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมเพราะว่าสุดท้ายของท่านท่านได้ทำอะไรและท่านได้ฝากธรรมะอันไหนและท่านได้แก้ไข สิ่งต่างๆอย่างไรบ้างในที่ บ้านหนองผือเนี่ยจะเป็นระยะเวลาที่มีความสำคัญท่านได้ยืนยันข้อนี้ว่าทำไมพระอัสสชิเมื่อได้ฟังเทศ ของท่านพระอุปดิษฐ์คือพระสารีบุตรไม่ไม่ใช่พระพระอุปดิษฐ์ว่าถึงพระอุปดิษฐ์พระสารีบุตรเนี่ยได้ไปฟังเทศของท่านพระอัสสชิอัสสชินี่คือ ผู้ที่ ผู้ผู้ที่เป็นปัญจวัคคีย์ในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านพระอัสสชิเป็นองค์สุดท้ายแล้วท่านพระอัสสชินี่ได้ไปเทศให้ท่านอุปดิษฐ์อุปดิษฐ์นั่นคือพระสารีบุตรในสมัยนั้นพระอุป ท่านพระสารีบุตรนั่นยังหลงผิดอยู่คืออยู่กับพวก สนชัย นอกพุทธศาสนาเมื่อท่านพระอัสสชิไปแสดงนั่นท่านจะแสดงว่าเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาดีมหาสมโนว่างั้นและการที่ ท่านพระอัสสชิเทศจบเทศเพียงเท่านั้นจบท่านพระสารีบุตรก็ยกมือขึ้นบอกว่าท่านเทศเท่านี้พอแล้วครับท่านไม่ต้องเทศไปมากกว่านี้อีกแล้วนี่คือความฉลาดของท่านพระสารีบุตรท่านเทศว่าธรรมทั้งหลายมาจากเหตุธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไปเพราะเหตุท่านพูดเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วในที่บ้านหนองผือเนี่ยหลวงปู่มั่นท่านจะยืนยัน กับคณะศิษย์ทั้งหลายว่าทุกอย่างต้องมีเหตุเป็นแดนเกิดถ้าแล้วก็จะต้องดับในทางที่ถูกคือไม่ใช่ว่าเมื่อมันหิวขึ้นมาแล้ว ไม่กินข้าวมันก็ไม่อิ่มเราร้อนเราไม่อยู่ในที่ร่มมันก็ไม่หายมันหนาวถ้าเราไม่อยู่ในฮีตเตอร์มันก็อุ่นขึ้นมาไม่ได้เราจะหนาวเราจะปล่อยให้มันหนาวตายไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่จะดูแลพระพุทธศาสนาดูแลหมู่คณะ แล้วก็ทำให้คณะปฏิบัติมีความเจริญเนี่ยท่านยืนยันข้อความข้อนี้ว่าธรรมทั้งหลายต้องมาแต่เหตุทั้งนั้นแต่ว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องดับไปเพราะเหตุเพราะฉะนั้นผู้ที่จะไปเทศนาสั่งสอนใครก็ดีผู้ที่จะมาปฏิบัติตัวของตนเองให้พ้นทุกข์ก็ดีผู้ที่จะไปสร้างวัดวาหมู่คณะเพื่อที่จะเผยแพร่ธรรมะก็ดีจะต้องยืนยัน ในธรรมะข้อนี้และอีกประการหนึ่งก็ยืนยันอยู่ในข้อที่ว่าทำไมท่านพระสารีบุตรได้ฟังธรรมของท่านพระอัสสชิเพียงไม่กี่คำแล้วท่านยกย่องอาจารย์ของท่านมหาศาลว่าท่านพระอัสสชิเนี่ยเป็นยอดบุคคลเป็นมาเป็นบุคเป็นอาจารย์ที่เรียกว่าอัจฉริยะอาจารย์เพราะฉะนั้นเมื่อท่านพระสารีบุตรไปพักอยู่ในที่แห่งหนตำบลใดได้ยินข่าวว่าท่านพระอัสสชิอยู่ในทิศนี้ท่านจะหันศีรษะเวลาจำวัดท่านจะหันศีรษะไปทางท่านพระอัสสชิทันทีสมมติว่าท่านได้ยินว่าพระอัสสชิอยู่อย่างเชียงใหม่นี่แต่ว่าตัวท่านเองอยู่กรุงเทพอย่างนี้ท่านจะเวลาท่านจำวัดท่านจะหันศีรษะไปทางเชียงใหม่ทันทีหรือว่าเวลานี้ท่านพระอัสสชิอยู่จันทบุรีอย่างนี้ ท่านอยู่กรุงเทพท่านก็จะหันศีรษะของท่านเนี่ยเวลาจำวัดหันศีรษะไปทางจังหวัดจันทบุรีอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เมื่อท่าน ยืนยันข้อนี้แม้ว่าท่านจะเทศอยู่ถึงห้าปีอยู่ที่หนองผือท่านจะยืนยันเยธมาอันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจอย่างท่านทั้งหลายที่จะปฏิบัติกันเนี่ยมันจำเป็นอยู่เองที่ว่าเราจะต้องมีเหตุทำไมเราจึงมานั่งอยู่ที่ศาลาราชสภาทำไมเราจึงจะต้องมาฟังเทศน์ทำไมเราจึงต้องรู้จักต้องการอยากจะรู้จักประวัติของหลวงปู่มั่นทำไมเราจึงต้องทำเช่นนี้ก็ต้องมีเหตุเพราะว่าเหตุที่มาของแต่ละบุคคลนั้นต่างคนต่างรับเหตุและผลมากันแต่ละชีวิตประสบปัญหาตานานับประการเหตุเหล่านั้นก็มีเยอะแยะต่างคนต่างถือเหตุมาด้วยกันทั้งนั้นแล้วทีนี้มาก็เพื่อระงับเหตุก็คือเพื่อที่จะฟังธรรมเพราะฉะนั้นธรรมที่จะระงับเหตุเหล่านี้ก็จำเป็นอยู่เองที่ก็จะต้องอาศัยสมาธิเพราะสมาธินี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดพลังจิตจิตของคนเรานี่ มันก็มีแต่ว่า เราใช้มันไปอยู่ทุกวันแต่เราไม่เคยที่จะเทินกับพลังจิตจิตของบุคคลจึงได้เสื่อมสภาพพอเสื่อมสภาพก็ไม่สามารถจะควบคุมจิตของตนเองได้เมื่อควบคุมจิตไม่ได้มันก็เกิดความเครียดเมื่อเกิดความเครียดแล้วก็ต้องระบายคนที่รับอยู่รับไหวก็ไหวไปคนที่รับการระบายไม่ไหวก็ต้องต่อสู้ทุบตีผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรนี่ก็เกิดขึ้นมานี่คือต้นเหตุต้นเหตุที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเท่าที่มีบุคคลผู้ที่ทั้งหลายมีความสนใจในการที่มาปฏิบัติอันนี้ก็จึงเป็นการถูกต้องว่าเราดับเหตุในทางที่ถูกต้องในเมื่อท่านอยู่ที่นั่นประมาณได้ห้าปีปีที่ห้าท่านก็บอกลูกศิษย์แล้วว่าถึงกาลและเวลาแล้วที่เราจะต้องหมดลมหายใจตายหมายความว่าง่ายๆ ทีนี้บรรดาพระท่านก็บอกล่วงหน้าสามเดือนอาตมาขณะนั้น จากท่านไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ออกพรรษาวันนั้นก็รีบมาทันทีเพราะว่าทุก ท่านก็สั่งให้บอกลูกศิษย์ว่าเวลานี้ใกล้เวลาที่เราจะมรณภาพแล้ว ต่างคนต่างไปพระอาจารย์ต่างๆก็พกอยู่พกยาไปต้องการที่จะให้ ท่านต่อชีวิตอีกอาตมาเองก็เช่นเดียวกันพี่เขย เป็น หมออยู่ที่อุดรไปตามมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือท่านก็บอกว่าเฮ้ยต้นไม้มันตายยืนต้นแล้วเอาน้ำมาลดมันจะออกใบได้ที่ไหนว่างั้นในที่สุดเมื่อทุกคนได้ทราบอย่างนั้นแล้วทุกองค์ก็ต่างคนก็ต่างองค์ก็ต่างคิดว่าคงไม่น่าที่จะมีอะไรคอยประคับประคองท่านในระยะนั้นอาตมาพระอาจารย์วันก็ได้อยู่อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะคอยดูแลตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งท่านก็บอกว่าเราจำเป็นแล้วที่จะต้องออกจากที่นี้หลวงปู่กำลังป่วยไปได้ยังไงป่วยก็ต้องไป ทำยังไงก็ต้องออกจากที่นี้โดยเด็ดขาดเพราะอะไรเหตุผลท่านบอกว่าถ้าท่านมรณภาพลงที่นี่ผู้คนที่จะมานี่ทั่วประเทศนับเป็นหมื่นเป็นแสนไอ้พวกนี้มันจะเอาอะไรเลี้ยงเขานอกจากมันจะล้มงัวเป็นตัวตัวล้มควายเป็นตัวตัวมันก็เพราะเหตุงานศพของเราแล้วก็ทำให้สัตว์ต้องตายไปจำนวนมากทำอย่างนี้ไม่ถูกเพราะฉะนั้นพวกเธอต้องเอาเราไปแน่เมื่อเป็นเช่นนั้นตื่นเช้าขึ้นมาหลวงพ่อก็ต้องออกประกาศให้ชาวบ้านหนองผือว่าเวลานี้เป็นความจำเป็นแล้วที่หลวงปู่จะต้องออกจากที่นี้พวกนั้นต่างคนก็ต่างมาล้อมวัดเลยเรียกว่าปิดหนทางไม่ให้เราออก หลวงพ่อก็ไปเจรจาบอกว่ามันเป็นความที่ท่านคิดแต่เราไม่สามารถที่จะมาพูดได้ในระยะเวลานี้แต่ว่าเป็นความจริงที่หลวงปู่ท่านต้องการเดินทางไปจริงเพราะฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายท่านทั้งหลายแหวกทางเราก็ทำคานหามเสร็จเรียบร้อยเราก็หามหลวงปู่ขึ้นบนคานหามเสร็จก็เดินจากหนองผือนี่ออกมาที่อำเภอพรณานิคมมาอยู่ที่ วัด ของท่านอาจารย์อาจารย์กู อยู่มามาถึงที่นั่นเป็นเวลาที่ ท่านก็เจ็บหนักแล้ว เราก็พยายามที่จะ ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดมาอยู่ได้ประมาณได้สักหนึ่งอาทิตย์โอ้โหไม่รู้คนมันมาแต่ไหนมันมากันเป็นการใหญ่ในที่สุดท่านก็บอกว่าวันพรุ่งนี้คือยังเหลืออีกวันเดียวอ่ะจะถึงอีกวันเดียวก็จะหมดลมแล้ว เอาเราไปที่วัดสุทธวาสด่วนอยู่นี่ก็ไม่ได้ต้องเอาไปที่วัดสุทธวาสเพราะอะไรเพราะว่าที่นี่มันก็ยังจะฆ่างัวฆ่าควายกันอีกอ่ะไม่ได้ต้องรีบเอาไปพรุ่งนี้ทีนี้พวกที่เป็นเจ้าวัดอยู่ที่นั่นก็มาลุมล้อมอาตมาอาตมาก็เลยต้องชี้แจงชี้แจงเท่าไรก็ไม่ยอมบอกว่า วิริยังอาจารย์วิริยังทำอย่างนี้ได้ไงอะไรงั้นบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้คือทำตามคำสั่งของท่าน บอกคำไม่คำสั่งที่ไหน นี่จะเอาไปฉันไม่ยอม ตกลงก็พากันมาล้อมกันใหญ่ในที่สุดหลวงพ่อก็เลยสั่งรถบอกว่าจาก สกลนครพรุ่งนี้แปดโมงเอารถมาถึงวัดรถมาถึงทุกคนก็บอกพระอาจารย์ทุกองค์ท่านก็ทราบแล้วให้เขายกให้อาตมาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นหนังหน้าไฟใครด่าก็มาด่าหลวงพ่อในที่สุดก็ต้องยกท่านขึ้นรถอาตมาก็เป็นคนจับแอมโมเนียที่คอยใส่ที่จมูกของท่านเพราะว่าท่านก็รู้สึกอาการจับเพียบทีนี้พอไปถึงวัดสุทธาวาสก็เอาพักที่กุฏิพอพักที่กุฏิแล้วท่านบอกว่าวิริยังคำพูดสุดท้ายเราจะเข้าฌานสงบทุกคนอย่าพูดนั่งนิ่งตีสองยี่สิบห้านาทีท่านก็หมดลมพอดีในขณะนั้น พระอาจารย์ต่างๆได้อยู่พร้อม ที่จะคืออยู่พร้อมทั้งหมดก็คิดว่า ประวัติของหลวงปู่มั่นก็ยังไม่น่าจะจบเพียงแค่นี้ยังมีเกร็ดย่อยอีกเยอะที่เราจะต้องคุยกันแต่ว่าวันนี้คิดว่าคงจะเป็นเวลาที่สมควรแล้วขอให้ผู้ที่ได้มาสดับเรื่องราวต่างๆในวันนี้เพราะว่าได้ฟังเทศกันมาเยอะแล้ววันนี้ก็ฟังประวัติเอาแต่พอหอมปากหอมคอถือว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดียะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง